สวัสดีครับ มันกำลังฟังอยู่กับผม โค้ชก๊อตจิ และนี่คือ podcast ที่จะพูดตรงๆ แบบไม่มีกรอง เพราะโลกธุรกิจแม่งไม่ได้สวยหรูเหมือนในคลิปโฆษณา และวันนี้ครูจะมาพูดหัวข้อที่โคตรแทงใจเจ้าของกิจการหลายคนก็คือ ขายเก่งไม่พอ มึงต้องบริหารเป็น ขายเก่งเท่ากับรอดไหม มึงขายเก่งไหม พูดเก่งไหม ปิดการขายคล่องไหม ดีเลย เพราะมันช่วยให้มีเงินเข้า แต่เชื่อครูถักเงินเข้าอย่างเดียวไม่เคยพาธุรกิจรอดได้ เพราะธุรกิจจริงแม่งมีต้นทุน มีค่าคน ค่าระบบ ค่าของ ค่ากลยุทธ์ และถ้ามึงไม่บริหารเป็น เงินที่เข้ามาจะกลายเป็นรูรั่วที่หายไปหมด ขายดีแต่เจ๊ง ครูเคยเห็นมาหลายคน ยอดขายหลักแสนหลักล้าน แต่สุดท้ายเงินหมุนไม่ทัน จ่ายทรัพย์ไม่ทัน กำไรติดลบ เพราะอะไร เพราะแม่งไม่มีระบบ ธุรกิจที่รอดคือธุรกิจที่มีกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ธุรกิจที่พูดเก่ง การบริหารเท่ากับงานของเจ้าของ ถ้ามึงไม่คิดเป็นระบบ ไม่วางแผนรายรับรายจ่าย ไม่วางแผนคน ไม่วางแผนขยาย ไม่คิดเรื่อง branding loyalty การเงินวัตถุซีธุรกิจมึงจะโตได้แค่วงกลมเล็กๆ เพราะแม่ง run ได้แค่ตอนมึงยังเหนื่อยอยู่ แต่ถ้ามึงอยากให้มันโตแบบไม่ต้องเหนื่อยทุกวัน มึงต้องบริหารเป็น บริหารอะไรบ้าง บริหารเงิน มึงต้องรู้ว่ากำไรเท่าไหร่ บริหารคน สร้างทีมที่ไว้ใจได้ ไม่ใช่ใช้คนเพราะถูก บริหารเวลา อะไรควรทำ อะไรควรจ้าง บริหารความเสี่ยง ธุรกิจไม่มีวันราบเรียบ ต้องวางแผนรองรับ บริหารใจ เจ้าของต้องไม่หมดไฟง่าย ต้องแบกทุกวิกฤตได้ บริหารไม่เป็นเท่ากับตายไว มึงรู้ไหม คนขายเก่งแต่ไม่บริหารเท่ากับหมดพลัง คนบริหารเป็นแต่ขายไม่เป็นเท่ากับไม่มีเงินเข้า แต่ถ้ามึงขายเป็นบวกบริหารได้ มึงจะสร้างระบบที่โตเองได้ มึงจะเป็นเจ้าของที่ไม่ต้องแบกทุกอย่าง และธุรกิจแม่งจะอยู่ได้ โดยไม่ต้องให้มึงตื่นมาไฟลุกทุกเช้า วันนี้ใครที่รู้ตัวว่า ขายเก่ง ครูอยากให้มึงไปเรียนรู้การบริหารด้วย เริ่มจากเล็กๆก็ได้ เรียนรู้การคุมเงิน วางแผน สร้างระบบ และใช้เวลาพัฒนาทีมให้เก่งกว่ามึง เพราะสุดท้ายมึงไม่ได้อยากขายเก่งคนเดียวตลอดชีวิต มึงอยากมีธุรกิจที่อยู่ได้ แม้วันหนึ่งมึงจะไม่อยู่หน้าร้านแล้วก็ตาม ถ้ามึงชอบสิ่งที่ครูพูด ฝากกดติดตาม แชร์ หรือส่งให้เพื่อนที่ขายเก่ง แต่ยังเหนื่อยอยู่ เพราะแม่งอาจเป็นตอนที่ช่วยให้ธุรกิจมันเริ่มโตแบบยั่งยืนได้จริง ๆ เจอกันตอนหน้ากับอีกหนึ่ง Real Talk ที่จะเปิดหัวมึงให้กว้างกว่าเดิม กับโค้ชก๊อตจิ คนพูดแรงแต่หวังดีเสมอ